เพิ่มเติมได้นะคะ กว้างค่ะคุณแม่ ไปทางนู้นอีก ตอนนั้นซื้อไว้ตอนที่ทำธุรกิจดีๆนะ <laughs> แบบว่าขายเกือบหมดแล้วแม่ เหลือสองที่นี่แหละ เหลือนี่ เอาว่าขายเกือบหมดแล้ว ตอนนั้นถ้าควานเล็กซื้อก็คงได้ขายแหละ เขาไม่ซื้อเขามาดูแล้วแบบเขาอยากได้อยู่แต่ว่าปู่เมาเขาไม่เอา ปู่เมาเขาว่ามันแคบ เขาก็เลยเปลี่ยนใจไปซื้อบ้านสวน ถ้าเขาซื้อตอนนั้นก็คงได้ขายแหละ แต่ดีแล้วที่ไม่ได้ขาย เอาไว้ทำปางน้อยๆนะ เอาไว้ทำปางน้อยๆ ไปข้างหลังนู่นอีกแม่หนู ทำรั้วแล้วก็ปล่อยช้างวิ่งโห โครงการระยะยาว โครงการระยะยาวๆ โครงการนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ต้องมันโดนแดด เดี๋ยวอ่านแอปเขียวก่อน สมัยก่อนมีเยอะอยู่ สมัยก่อนก็ยอมรับอยู่นะ ถึงวันนี้มีแต่นี่ ขายใช้ยังไงก็ยังไม่หมดอีก ขนาดขายไปจะหมดอยู่แล้ว ภาระยังไม่หมดเลย ยังเหลืออีกยาวไกล อันนั้นเป็นเมื่อก่อน มันเป็นอดีตไปแล้วนะคะ มันเป็นอดีตไปแล้ว สมัยก่อนชอบซื้อไง เมื่อก่อนซื้อไว้เยอะมาก แล้วก็ขายไปจะหมดแล้ว เหลือแค่ตรงนี้แหละที่ยังอยู่ เหลือแค่ตรงนี้แหละที่ยังอยู่ มันไม่เลยปก แตกหมด อันนี้ปูก็อิ่มๆนะไปได้10ก่อน ยังไม่มีรถย่ายังไม่มา ทาโร่แวะเคลมรถ รถมี2แผลแล้วทาโร่อะ วันนี้เพราะว่าประกันหมดวันสุดท้ายแล้วประกันวันนี้วันสุดท้าย ก็เลยเอารถแวะเคลมแป๊บนึง ปูตัวใหญ่ โครงการของเรา ใช่ค่ะคุณแม่แม่เนจ๋า ใช่เดี๋ยวถ้าอนาคตอะได้ไหมเหมือนที่ปางเชียงใหม่เขาก็ทำรั้ว แบบไม่ให้ช้างออกมาได้อะ แล้วก็มีบ่อน้ำให้ช้างอาบอะไรอย่างนี้เนาะ นู่นนะทำไปข้างหลังอย่างนู้น แต่ว่าคงใช้คะแนนเยอะมาก อยากขอบพระคุณนะคะผู้ใหญ่ใจบุญนะคะแล้วก็คุณแม่โบนะคะเมตตาปู่ของเรานะคะวันนี้อนุโมทนาสาธุบุญกับคุณแม่ทั้งสองท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงรวยๆนะคะขอบพระคุณค่ะ ทำเหมือนแบบรั้วกั้นไม่ให้ช้างออกแล้วก็มีบ่อน้ำให้อาบอะไรอย่างนี้เนาะเล่น แบบลอยธรรมชาติอย่างนี้ แต่รั้วต้องแน่นหนา <laughs> ไม่ให้ช้างหนีไปไหน จ้าคุณแม่ทุกวันนี้เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง <laughs> นับหนึ่งใหม่ ลุกขึ้นมาได้เพราะมีคุณพ่อคุณแม่แหละช่วยมาช่วยดึงขึ้นมา ทุกวันนี้เหมือนเริ่มต้นใหม่นะคะ วันนี้นับหนึ่งใหม่ ยังไม่สาย สู้ต่อไป ขอแค่หมดภาระนี่ก็ดีใจแล้ว บ้านก็มีแล้ว ขอแค่เคลียร์อะไรให้มัน ลงตัวแบบ จะได้อยู่แบบสบายๆพอเพียงเพียงพอ ขอให้หมดภาระก็อยู่ได้แบบสบายๆแล้ว ก็นี่ไงแม่นี่ก็ทำแล้วนี่ ทำแล้วเหลือมีแต่เสาอยู่นี่ <laughs> ให้ปู่มาอยู่ด้วยมันอยู่ได้สองเชือกอยู่ได้สองสามเชือก อยู่ได้สองสามเชือกอยู่ค่ะคุณแม่ นี่ไงขึ้นเสาไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็สะสมไปเรื่อยๆเนาะ มาเด้อท่านไหนจะสมทบ โครงการ <laughs> โครงการพันล้าน นี่ค่ะคุณแม่ทำแล้วนี่ไง เห็นไหมปู่มาจองไว้เชือกแรกเลยอ่ะปู่ไม่ไปไหนเลย ปู่เขาไม่ไปไหน ปู่เขามาจองเลยนะคะ เชือกแรกเลย โครงการนี้ปู่มาอยู่ก่อนเพื่อน มาอยู่ตั้งแต่ ปู่บอกยังไงฉันก็ได้อยู่ <laughs> อันนี้ขนาดขึ้นเสาปู่มาจองไว้แล้วอ่ะแม่ <laughs> ปู่เขามาจับจองไว้ล่วงหน้าแล้วเห็นไหม ปู่ไม่ไปไหนเลยตั้งแต่ขึ้นเสาเอกเสาโท <laughs> ปู่เดิมอยู่ที่บ้านค่ะคุณแม่ ตอนนั้นก็ปู่ก็ยังไม่มีบ้านใช่ไหม เราก็เลยเป็นสะพานบุญนะคะ ช่วย ก็มีคุณแม่ 30 ท่านมาช่วยสร้างบ้านให้ปู่ นั่นแหละก็อยู่ข้างในในศูนย์คนนั่นแหละ ปู่อยู่ตรงนั้น
ผู้ใดไม่อยู่นี่
อ้าว พายตะวัน
สินทรัพย์ครับ
อ้าวสินทรัพย์เอาคิดว่าพายตะวัน <laughs> สายตาไม่ดีทักคนผิดอีกแล้ว โอ้ยตายละ สินทรัพย์ สายตาไม่ดีทักคนผิดอีกแล้ว สินทรัพย์มาเดี๋ยวไปก่อนนะ
โอ้ผู้ใดไม่อยู่นี่โอ้
โกมาอยู่นี่สู้มือแล้ว
มาโดนแล้ว
มาโดนแล้วตั้งแต่โครงการแรก ๆ เลย
เสาเรียนแล้ว
เรียนอยู่ไหม
วันไหนหยุดก็มา วันไหนบ่หยุดก็บ่ได้มา
โอ้
เนี่ยแต่ว่าเนินมันสูงมากเลย เราต้องถมดินแบบอะไรอย่างเงี้ย มันต้องถมดินขึ้นสูงกว่านี้ แต่มันต้องใช้คะแนนเยอะไง ก็เลยไม่ทำ ปู่เขาไม่กลับตาใหญ่เขาไม่พากลับ ปู่เขาตาใหญ่เขาอยากอยู่นี่ไง อย่างน้อยตาใหญ่แบบ ไม่ต้องห่วงปู่เท่าไหร่ เพราะอย่างน้อยก็มีคนช่วยดูแล อันนี้ต้นมะขาม ใช่อยู่นี่คือ คุณแม่ก็ช่วยดูช่วยเลี้ยง ไม่ต้องพาไปพามาบ่อยๆ สินทรัพย์กล้วยสี่ถุงจ้าเอาเลย